สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินซุปหน่อไม้ครับบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องซุปหน่อไม้มื้อนี้ผักหลากหลายอย่างนะครับผมมีบักแตงนะครับมีผักอีเลิศนะครับผักอีเลิศนี่ใบมันใบผักอีเลิศนะครับมีบักแข้งนะครับบักแข้งภาษากลางเขาเอิ้นบักเขือพวงกันบ่ตา
อยากใส่มาแต่ภูเขาเนาะ อืมอืม
มะเขือพวงนะครับพี่น้องเอิ้นแต่บักแข้งนั่นล่ะเนาะ <laughs> แล้วก็อันนี้คือกระชายครับขิงกระชายนะครับผมแม่นเนาะ
ที่มันมีราคาอยู่
นี่ล่ะ นี่ล่ะที่แพงๆอยู่แต่ว่ามันเป็นกระชายบ้านครับนี่ขุดอยู่หลังต้นบักนาวนี่นะครับผม
เดียวกันเนี้ยเอามาแต่ป่าพุ่นล่ะ
แล้วก็ผักกาดขาวแม่นบ่
เออพอตาเอามาแต่ภู
<laughs> เอามาแต่พูดว่าซั่นสตอ
ผู้บ้านเฮาดูเถอะ
กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งบายครูตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับมีทุกวันเลยนะครับสนใจสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อนี่มา
นี่ที่เดียวเห็นอยู่นี่มันมีแต่แนวเดียวตัวหมองมันมี
แซ่บๆนำกัน ซื้อมาโลละร้อยแต่ว่ามันบ่ขาวปานนี้มันเป็นดำๆจักหน่อยอะนะออกดำๆใส่บะอันผักแพรวนำเด้อนี่พี่น้องซุปหน่อไม้นี่อืมหอมยาดีอืมคนกำลังกินหลาย
ภาคใต้เขาพระวัดภาคใต้เพิ่น
เห็นผักอีเลิศเราอยากกินอ่อมน่องงัว
หมด
หืมมาแล้วมา
หมดละเอียดเลย
มาพี่มาเร็วเหนียว
เป็นเม็ดแล้วเดี๋ยว
มาแล้วพี่น้องตัวป่วนทั้งสองอืมมาอืมอืม <laughs> เนี่ย
ของครูเขาไว้ก่อน
มาฮอดแล้วก็มาขู่เขาอืมเงียบเงียบ
เออหัวซามันหัวมันมาโอ้ยหนานี้จากมันเลย <laughs> เป็นภาษายางบ่เทียงมันเบิ่งคักคือหยังตัวแพนด้าว่าเอ้าพ่อตาคือยางแบบนี้บัดนี้สิว่าจั่งใด
อืมแซ่บ
<laughs>
ขอบคุณพี่น้องที่ห่วงใย ตา ดีขึ้นหลาย นะครับ หลายคนถามว่า มียาดีอิหยังว่าซั่นตา
ห่วย
อืม
บ่มีแล้ว
ก็เลยว่า เพราะว่าตานี่อายุแปดสิบเอ็ดแล้วไง
ยาอยู่ว่า
พี่น้องเลยงงว่า เอ๊ะ คือแข็งแรงยังแข็งแรงดีอยู่ขนาดเป็นว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ยาดีก็คือ ความแข็งแรงของเพิ่นนั่นล่ะ บ่มีโรคครับ
ที่มันชน
เข้าโรงพยาบาลเอกชนครับ บ่รู้ว่ายาคนละโตบ่กับรัฐบาล
คนละตัวตัวเราเป็นยาความดัน ของรัฐบาลก็ไม่ย้ายมันกินประจำ
แต่ว่ายังมีความดันครับ
ถ้าว่าเป็นว่าความดันมีเหตุ เป็น
ความดันร้อยหกสิบ ขึ้น งวดหนึ่งความดันเท่าใดก็ตาที่ว่าได้นอนโรงพยาบาล
ร้อยแปด สิบ
ร้อยแปดสิบกว่านะ วัดจั่งใดก็บ่ลงหมอคุมนอนโรงพยาบาล คืนหนึ่ง
ก็เหลืออยู่สองคืน
สองบ่
เออ จะไปหยอกหมอคนแล้วว่าจะลักมา หมอมาวัดมือที่สามนี่มันบ่ลงมันได้วัดทางไหนก็อยู่หกสิบเนาะ ได้หกสิบเขาเลยว่ามันอยู่น้ำพุ่มเจ้าของ พุ่มตายอยู่หกสิบ วัดเดินลงมามันก็ขึ้นที่เก่าหลอกตาเขาว่า วัดอยู่บนมือเนาะสี่เทียห้าเทีย ที่ละพ้นมันก็ว่าพุ่ม พุ่มตายแห้ง ลงมามันก็ขึ้นลงมามันก็ขึ้นที่เก่า
ความดันสูงก็ อันตรายครับ ตอนนี้ หลังจากที่ตาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนี่ ได้กินยาเด้อพี่น้อง กินยา ลดความดันนำนะครับ เพราะว่าถ้าความดันขึ้นสูงอีกเขาย้านเส้นเลือดมันเป็น มันแตกมันหยังจั่งซี้นะ มันสิหนักไปกว่าเก่า
เออเห็นพ่อหมอนได้ว่าหันเนาะ พอจะว่างเนี่ยมันเหลียวจ้องเขามาแล้วมา ได้ยินเสียงมันวิดพอดี มาแต่หน้าคือว่า
อืม
พ่อหมอนนั่นโอ้ ท่านอยากเว้ยสักหน่อยก่อน หาไว้ด้วย
โอ้ เผ็ดคักขนาดพี่น้อง อื้อ ขออภัย เผ็ดนำมัน กระชายนำนี่ล่ะเบิ่งทรง อื้อหือ
ว่างกับไปเงี้ยพยามาน เนี่ยได้แว่นตาให้มิวมา ร้อยหกสิบคนนี้
ใส่ดีบ่ล่ะ
ใส่ดี ใส่ดีครับไปหาใส่เอาเนาะหาวัดเอาเนาะใส่วัด ก็จะหาซุ้มขาอัน เป็นลวดเป็นเหล็กเป็นทองเหลืองมันบ่มี มีบ่ถือตายกับของ <laughs> นี่คืออีมิววะอีมิววะ พ่อใหญ่ บอกคู่นด สอนมิวแนวคือหาเงินดีเถอะวะว่า <laughs> หาเงินเก่งเถอะวะ โอ้ย ใหญ่ว่าบ่เป็นหรอกบอกบ่เป็นอีหยังกูเฮ็ดบ่เป็นกูเอาอีหยังมัน มันว่าอีหยังเราว่าให้เฮ็ดอีหยังหรอกเฮ็ดอีหยังเราบ่เป็นมึงจักมัน
อีมิวก็ว่าแหน่
อีมิวเฮานี่เอออีมิว สอนวิธีหาเงินไหมเป็นยังไง เฮ็ดคือคุณนนท์นี่ มิวสิเฮ็ดวะ มันก็เว้าหยอกไปนั่นล่ะ
แว่นตา
ร้อยหกสิบบาท
แว่นตาเพิ่นเสียพี่น้อง
อืม อืม
สงสัยยายเอาไปเสี่ยง <laughs> แว่นตายาย บัดนี้ว่าสิพาไปตัดก็บ่อยากเอา
อืม
ซื้ออันละร้อยกว่าบาท
มิวเฮามันว่า โอ้ย ให้ยายไปเสี่ยงก็ไปโลดให้ หลานชายพาไปตัดเอาใหม่ก็ได้ดอก ได้อยู่เขาก็ชวนอยู่ล่ะพ่อตาบ่เอาดอกว่าซั่นเนาะเอาปานนี้แล้วมาหาวัดเบิ่งอยู่นี่แล้ววะ มันถูกตากูก่อนวะ อืม แม่ยายมันก็ถูกตาพอดีอยู่นั่นล่ะเออบ่เห็นแล้ว นี่ ปานบ่ใส่พุ่นนี่แจ้งจังปังอยู่คือหยัง <laughs>
สายตาก็ อาจสิบ่สั้นแรงก็เลยใช้ได้ บรรยากาศหลัง อั่น ฝนตกเด้อนี่พี่น้องบรรยากาศดีดีครับ อืม
หน้าบ้านมองทางเขาร้านนั่นน่ะ พากันเอาโต๊ะบักใหญ่มาตั้งไว้ใต้โต๊ะใหญ่ขึ้นแล้วก็เอา เจลล้างมือ สองขวดแล้วก็พิมพ์เป็นหนังสือตัวบักใหญ่ ให้คนที่เข้าร้านแม่ลูกค้าแม่
เขาก็ ให้เฮ็ดจั่งซั้นล่ะร้านค้า
เออ ตั้งรัดประตูเขา
เซฟเจ้าของ เสียบเทิงผู้ซื้อ
อืม
ผู้ขาย
อืม
เอ้า จั่งใดจั่งมานอนนำกัน
เจลล้างมือ สองขวดเลยซัก แล้วก็บอกแม่ค้าบอกลูกค้าในใช้อัน ตั้งไว้คือจั่งรูป <laughs> ว่าโอ้ รอหน่อยนะคะ <laughs> ครับ อืม มันก็มีหม้องให้เขาอยู่แข้งเขาสองข้างน้อยๆ
เตี้ยบ่ตาคัน คันแพนด้ามาก่อนนี่ข้าวเหนียวบ่ได้ขึ้นมาเดะ
อืมลงนอนท่านนอนื
อ ม
การนอนเขาลงแล้ว <laughs> เขาลงไปแล้ว
เขาลงไปแล้ว เขาลงไปแล้ว
เราจะอยู่ใส่บุ
เฮ้ย โพดคัก คันผมกลับมาบ้านนี่ผู้ใดด่าก็บ่ย้านเดะพี่น้อง อืม ถ้าจ้องเขาเดะ
บอกหอยเชอรี่รุ่น เพพลอย
เราบ่ได้กิน
ลวกลวก ต้มกินใส่จานแล้วก็ตำบักหุ่งใส่ต้น โอ้ย คนก็บ่กลืนน้ำลายนำ
หอยเชอรี่อยู่ไส
โอ้ย เต็มถังอยู่ หมองเลี้ยง กินได้แล้วหน่วยใหญ่เบิดหลายแล้วอืม
หอยเชอรี่นี่ หายากเด้อพี่น้อง
หายากแล้ว
เพราะว่าคนใส่ยาหลาย
เลี้ยงซื้อกันกิน
ยา ฆ่า แต่ว่าอันนี้คือเลี้ยง เลี้ยงไว้กับอ่างล้าง อ่าง อั่น เลี้ยงปลา ปลาเข็งยังมีบ่
นี่ นี่ บักหอยมันหลายคักหลายแน่ แพง
เผ็ดคักพี่น้อง
โอ้เจ็ดสิบแปดสิบบาท กินแล้ว เออ เมืองเลด ออกข่าว ในโทรทัศน์แล้ว มีหน้าอยู่ห่างไรเราเลี้ยงเชอรี่หมดเลย ขายได้มือละพันสองพัน นางขายอยู่หน้าแล้ว คนมาซื้อหมด เมืองเลด เลี้ยงก็บ่ได้หาแนวเลี้ยงมันเนาะมันกินหญ้าเนาะ อืม ผักอีโขงอีเตก ไปปล่อยไปหยังไว้มันก็กินของมันผักบุ้ง เออ ขายซุมื้อ คนนิยมกินแล้วมันบ่มีบักหอยโข่งหอยอันนั้นคือเก่าแล้ว หอยเชอรี่ก็ยังดับเนาะแต่บ้านเรานี่ไผว่ามันสิดับเป็นมันก็ยังดับ
ขอบคุณพี่น้อง ที่ ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ